ก็สวัสดีชาวทุกคนทุกคนเลยครับช่องผมมาแล้ว ไปเลย อืม
Crossing the resistance.
มาดิ สอนหน่อยสอนหน่อย
Oh!
แตก
Enemy has been defeated.
ต่อเวลาต่อเวลาอะไรหมดอะครับ บนบนบนเอาบนเลยบนเลยผมได้แตกเลย รีบกลับไปไหนอ่ะหวยมันจะเอาหวย เอาดึงมาผมเกือบตาย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงลองแป๊บใจเย็นดิหวย
Been defeated.
ปัดมาเข้าไป ปั๊บแตกเลย
Enemy has been defeated.
ไปหมดอ่ะไป
You have defeated an enemy.
ไปไหนอะครับคิวเลนเจีย มอบเลยอย่างงี้ อืมเกือบขวยเอ้ย รอดได้ไงวะ มามาแล้วไอ้สัตว์
Your tower has been destroyed.
Everyone has weakness.
Ultimate.
เฮ้ยช่วยหน่อยเฮีย โอ้พวกมึงมันชักช้าจริงๆ หักเว้งไอ้เฮียหวย
An enemy has been defeated.
ตาย ปัดดาบสอง ไป
You have defeated an enemy.
หัวล่างนึง รอรอรอลูกพี่แป๊บ
Enemy ultimate.
หวยเอาหมดกูเลยสัตว์ไม่ได้กูว่าไง อ๋อโอ้ยเช่นนี้ไม่เอากลางหวย รีบเออไอ้สัตว์ นี่นรกเฮีย ไปไหนอะ ไปไหนไหนมาดิห่วย อืมอืมรอดอีกแล้ว หายตัวมุดมุดมุดนั่นแหละสัตว์ มุดขึ้นมาดูหวยเลยไอ้ผ่า สัตว์ เอาก็ได้มั้ง เฮ้ยเชี่ยโอ้โหกูว่าไอ้เหี้ยกูไม่น่าตันกลับเลย จะเอาไอ้เหี้ยยิงไม่ให้ตายกูซ้อนเลย
An ally has been defeated.
แจ๋ว
Never.
บนได้บนได้บนได้
Ultimate.
กูเคลียร์ให้ เฮ้ยลำใส่หน้าแม่งเลยแตกก็แตกเลย
You have been defeated.
ดิมมาล้างหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อย เฮ้ยมันยังไงวะเฮ้ยเทลโผล่
You have defeated an enemy. Ally
Always prepare.
เปล่าเอาเปล่าเข้ามา
has destroyed a tower.
เอาเข้ามารออยู่รออยู่ เอาก็ไม่เอา ห่วย
Ally has been defeated.
เฮ้ยฮีเลนมาไหน มาแล้วตายไปดิตะบัดหน้าไปดิ
You have defeated an enemy.
ห่วย จะแน่เอาไปละ เอาก็มา แม่งตายหมด โอ้แม่งเป็นอมตะไอ้คุย สัตว์เออ เตะสวนด้วยด้วย เตะสวนเฮียอู้กูตายห่วย
Enemy ultimate.
ตาพ่อมึงไงเฮีย ตายไปสัตว์ ห่วยเอ้ย อืมเฮียชีวิตมึงเก็บอันนี้
An enemy has been defeated.
หวยเก็บ ตายไปเฮีย มึงคุยไหม
Your tower has been destroyed.
สัตว์
You have defeated an enemy.
มึงเป็นคุยปัดหน้าไปเฮียตาย
You have defeated an
คู่
enemy onslaught.
เฮียคุยไม่ตายโคนตีสวนหน้ากูไอ้เฮีย อย่าอ่อน
Everyone has a weakness.
แฮกดึงมาดิ สัตว์แม่งชุดนึงไอ้สัตว์ แป๊บกูดันบน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Trust is a luxury we can't afford.
Shut down. Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
Own hands.
Your team has destroyed a tower.
จบไปได้ แม่
An enemy defeated.
ตัวไฟ ตายหวยเจ็บแม่
Your tower has been destroyed.
โอ้หวยตายแก
Defeated.
จบเลย อ่าโผล่มาดิ ไปแลกไอ้เหี้ย เอาดิเอาหน่อยหน่อย ไปแล้วกลับก่อน เอาดาก็ดาเลยดาเลย
Always prepare for the worst.
คลิปไม่มาหวยมันจะจบได้ไงวะ คลิปยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย
Trust is a luxury we can't afford.
ขอหน่อยสองสองหน่อยสองหน่อย โอ้คนแข่งทันไอ้เหี้ย มีเกิดมีเกิด มันจะรอดไอ้เหี้ย
Defeated an enemy.
มันตายหมด จบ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  โอเคครับ ชอบนี้กดไลค์ แชร์ subscribe นี้ก่อน บ๊ายบาย